อยากได้หมวกใหม่เลย <laughs> แล้วมีสปอนเซอร์ใจดีอะสปอนเซอร์เข้าได้นะ <laughs> ถึงจะแค่สามร้อย sub ก็เถอะ <laughs> หรอสวัสดีครับ มาพบกับ YOR6 นะครับวันนี้ วันนี้เราเปลี่ยนเส้นไปบ้าง อาร์ หก ซิ่งยามเย็น ขอไปหน่อยนะครับ โอ้ ฝนก็ทำท่าเหมือนจะตก ฝนลงเม็ดไว้โปรยนั่นนี่อ่ะ สงสัยต้องรีบเข้าบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวน้องบูเละ เปียกฝนเละตุ้มเบะ อ๋อ โค้งนี้ไม่เอาละ เบาๆเบาๆยางไม่ดี ยางหมด หมดเกลี้ยงแล้ว คือลวดขึ้นนะครับ นี่โค้งโค้ง โค้งไปโค้งมา โอ้โอ้หมวกก็หลวม อยากได้หมวกใหม่เลย <laughs> แล้วมีสปอนเซอร์ใจดีอะสปอนเซอร์เข้าได้นะ <laughs> ถึงจะแค่สามร้อย sub ก็เถอะ สนับสนุนได้นะ หมวกเต็มใบพันสองพันอย่างเงี้ย <laughs> ผมยังไม่เคยมีสปอนเซอร์เลยเนี่ย อยากมีอ่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิต ใครใครใครจะมาสปอนเซอร์ผมก่อนดีกว่า ช่องไม่ดัง แค่สามร้อย sub เอง เดี๋ยวก็พัน sub เดี๋ยวก็หมื่น sub ทำไป ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคนเขาก็มาดูมาติดตาม ผมก็จะลงคลิปอย่างเงี้ยทุกวัน แต่ถ้าวันไหนไม่ลงก็ไม่เห็นนะ ไม่เห็นก็แปลว่าไม่ลง โอ้ X-Max มันอาจจะมืดแหละ ในกล้องมันอาจจะมองไม่เห็น แต่ร้านเมื่อกี้ X-Max จอดเต็มเลย มีแต่สีสวยๆด้วยนะ โอ้ยขอไปก่อนนะ โอเค เอ้าไฟแดง ไม่ได้ดี ยู อาร์ หกเขียวตลอด ต่อให้เขาบ้าง มันก็ต้องมีบ้างแหละ เสียชื่อหมด YOR หก อากาศมันเย็นนะแต่รถมันร้อนร้อน อ้าวทำไมสองคนนั้นใส่เสื้อกันฝนล่ะ ฝนตกจากไหนอ่ะ ไป ตอนกลางวันผมก็อัดมาอยู่นะ <laughs> อัดคลิปเนี่ย แต่ ไม่ไม่มันไม่ได้ยิน ก็เลยต้องมาอัดกลางคืน เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีคลิปลง ขับยังไงขยันตกหลุมจังเลยเรา โอเค สงสัย ฝนจะลงเม็ดแล้วอ่ะ มันจะเปียกกล้องไหมเนี่ย ขอโทษนะครับ ขอไปก่อนนะครับ เผื่อพี่แกตกใจเสียง อาร์ หก แม่ง อันนี้ แบบแซงแบบแซงวิวมานี่ตกใจเลยนะ คันข้างๆเรา เขาเขาจะให้เราไปก่อนไหม ขอไปก่อนนะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว กลับรถกลับรถ เนี่ย <laughs> เสียงก็หึม ชอบมาตรงนี้แหละ เสียงมันก็หึมนี่ มันเหมือนอยู่ในอุโมงค์อ่ะ ฝนมันตก ตกตกหยุดหยุด นึกว่าเราจะได้เก็บกล้องก่อนถึงบ้าน ไปเรื่อยๆ อ้าวเขาทำอะไรกันอ่ะ อ๋อเขาจะเลี้ยว เข้า อ่าไปได้ พี่เขาบอกให้ไปแล้ว
Okay.
มีแต่รถซิ่งกันน่ะ ลูกแล้วนะ ลูกลูกขึ้น อ้าวเบรกเบรก โอ้โห ถึงบ้านแล้วดีนะฝนไม่ตกแรง คลิปนี้เหมือนอยากได้หมวกอ่ะ พูดแต่หมวก สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ แหมพูดขนาดนี้
Okay.
คุณ เอ็ด กระบะ กระบะซิ่งล้อยื่นออกมาเชีย โอเคครับโอ้น้ำมันขึ้นเลย น้ำมันโชว์เลย เอาเราไปทางไหนอะ ไม่ได้